สวัสดีครับผมปอนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัว สี่ ประตู Next Gen รุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะครับในส่วนของตัว XLT Next Gen ตัวนี้นะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเป็นเกียร์ธรรมดานะ หก สปีดรุ่นนี้นะครับก็จะมีดำบนเงินน้ำเงินขาว ห้า สี มี ห้า สีให้เลือกนะครับ ก็คันนี้เป็นรถของน้องจูเนียร์นะครับเดี๋ยววันนี้น้องจูเนียร์จะเดินทางมารับรถนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวชุดแต่งคันนี้ให้ดูก่อนเริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้เราเปลี่ยนตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบทรง Raptor ตัว ฟอร์ด คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็ด้านบนของตัวกระจังจะมีไฟสิวสามดวงนะครับอยู่ด้านบนตัวนี้คือไฟสิวนะไฟสิวจะเป็นสีส้มนะครับสามดวง ฟอร์ด ลูกค้าเลือกทำสีได้คันนี้ทำเป็นสีดำล้วนนะครับดีไซน์ตัวกระจังหน้าเนี่ยขนาดใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ตัวรังผึ้งใหญ่กว่าเดิมนะครับ กระจังหน้าสวยมากกว่าเดิมด้วยนะตัวนี้ผมว่าใส่แล้วก็ดูหล่อมากขึ้น ด้านหน้าก็มีแต่งแค่ชุดตัวกระจังหน้าแค่นั้นนะครับคันนี้ ส่วนไฟหน้าไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ C-Cam ตัวนี้ก็จะมีไฟวิ่งกลางวันให้เสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น XLT ก็จะมีไฟตัดหมอกอัจฉริยะเลี้ยวตามวงเลี้ยวนะ เวลาเลี้ยวซ้ายมันก็ไปซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปขวานะครับเวลาเราวิ่งตรงมันก็ติดสองดวงแล้วก็มีคิ้วเป็นคิ้วโครเมียมให้เป็นแบบตัว C สำหรับรุ่น XLT นะจะมีแค่รุ่น XLT ที่เป็นโครเมียมเท่านั้น กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดู เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับตัว Next Gen XLT นะ โฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว แล้วก็แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า อ่ะ เครื่องยนต์นะครับจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวเติมน้ำมันดีเซลนะ แล้วก็เทอร์โบเดี่ยวเนี่ยจะอยู่ด้านบน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแล้วก็ตัวรุ่น Next Gen เนี่ยไม่มีพัดลมที่ติดอยู่กับตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับจะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ได ไดชาร์จจะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม ที่บอกว่ารถฟอร์ดลุยน้ำได้สูงๆนะครับก็คือตัวไดมันอยู่ด้านบนบางรุ่นแล้วกันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ดีไซน์ใหม่การจัดวางห้องเครื่องนะครับก็ service ได้ดีกว่าเดิมสังเกตไหมตัว Next Gen ตัวใหม่เนี่ยไม่มีโช้คฝากระโปรงนะครับอันนี้ผมใช้แขนค้ำไว้นะ ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะสำหรับตัวโช้คฝากระโปรงนะครับ ด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน คันนี้ใส่ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อหกนิ้วมีหมุดนะครับ ซุ้มล้อหกนิ้วมีหมุดซุ้มล้อก็มีให้เลือกหลายแบบก็จะมีหกนิ้วมีหมุดหกนิ้วแบบเรียบไม่มีหมุด หกนิ้วแบบลายเฟืองลูกค้าเลือกได้นะครับ ดำเงาดำด้านทำสีได้เช่นกัน ในส่วนของตัวช่วงล่างและล้อแม็กนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ของเดิมรุ่น XLT เนี่ยมันจะเป็นแม็กอลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วรัดด้วยยางขนาดสองห้าห้าซึ่งเป็นหน้ายางขนาดเล็กนะครับที่มาจากโรงงานคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบยี่สิบลายแวมไพร์นะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำบิลลิ่งขอบเป็นสีบรอนเงิน ตัวนี้แม็กขอบยี่สิบติดลบนะติดลบประมาณสิบแปด ตัวนี้คือติดลบนะครับ นี่ ติดลบประมาณสิบแปดนะครับ ลายแวมไพร์ แล้วก็รัดด้วยยาง Lenso นะครับเป็นรุ่น อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ ดอกยางสวยนะซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่สองเจ็ดห้านะครับหน้ายางกว้างนะสองเจ็ดห้า ห้าห้าขอบยี่สิบนะครับ นี่ ตัวนี้ดอกยางละเอียดมากนะ ตัวนี้ก็วิ่งนุ่มแน่นอนนะครับตัวดอกยางสวยๆเลย นี่เป็นรุ่น อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด ดอกยางสวยๆเลยสำหรับตัว Lenso แล้วก็คันนี้พอเรายกขึ้นใช่ไหม เราก็ต้อง มีการอ่า คันนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กใหม่เราก็ต้องมีการรองก้อนที่หัวโช้คนะครับ รองก้อนที่หัวโช้ค คันนี้ยกสองนิ้ว คันนี้ยกสองนิ้วนะครับด้วยการรองก้อนที่หัวโช้คแล้วก็ตั้งศูนย์จัดทรงใหม่นะครับสไตล์ยกสอง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันในส่วนของตัวรุ่น แอล ที ตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับจะไม่เหมือนตัวเก่านะที่เป็นโครเมียม อันนี้จะเป็นสีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย มือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับคันนี้ก็เสริมเบ้ากันรอยให้ ด้านบนราวหลังคาแต่งเพิ่มเติมนะครับ ราวหลังคานี่ เป็นสีดำด้านอันนี้แต่งเพิ่มเติมนะเบ้ากันรอยเรามีให้นะครับแล้วก็สติกเกอร์คันนี้เป็นลายกระทิงสติกเกอร์ผมมีให้เลือกมีลายเลือกเยอะนะลูกค้าเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลายให้เลือกนะถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ บันไดข้างดีไซน์ขนาดใหญ่เป็นสีดำนะครับมีแถบกันลื่นด้านบน ดีไซน์ไม่เหมือนตัวเดิมแน่นอนนะครับสำหรับตัว Next Gen ใหม่ล่าสุด แล้วก็ด้านท้ายมีชุดครอบให้ครอบฝาถังเนี้ยครบเลยสติกเกอร์บันไดข้างอันนี้คือเดิมๆโรงงานแล้วก็คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นี่จะเหมือนกับตัวท็อปนะ ดีไซน์เหมือนกับตัวท็อปนะสวยแน่นอน ของเดิมไฟท้ายเราคือลูกค้านะครับอยู่ท้ายรถแล้วก็ด้านท้ายมีข้อฝาท้ายเป็นสีดำด้าน ฟอร์ด ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกับตัวกระจังด้านหน้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะตัว ฟอร์ด ด้านหน้าด้านท้ายทำสีได้นะครับ แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล ที กันชนท้ายเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเดิมๆอ่ะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ในรุ่นเกียร์ธรรมดาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโก้กล้อง อยู่ตรงกลางมีกล้องถอยหลังให้นะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะ เอ็กซ์ แอล ที แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์ถอยแค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างนิดนึงที่ผมบอกว่าลองก้อนยกนะครับ ด้านหน้ามันจะรองหัวโช้คนะ ด้านท้ายก็จะเป็นก้อนสีฟ้านะครับ อยู่ตรงแหนบแบบนี้เลย อันนี้คือยกจัดทรงสวยๆยางสองเจ็ดห้าก็ยื่นประมาณนี้นะ เพราะแม็กมันติดลบประมาณสิบแปดถ้าใส่ออฟศูนย์เนี่ยจะพอดีนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบยื่นๆก็ใส่ออฟศูนย์นะครับ อ่า ให้ดูด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายก็จะมี liner ให้ข้างในนะครับใส่ liner ให้ นี่ มี liner ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านบนขอบกันกระแทก อันนี้ก็มาจากโรงงาน มีให้ทั้งสามมุมนะครับ แล้วก็ในรุ่น XLT ในรุ่น XLT นะ ก็จะมีตัวมาตรวัดแบบนี้ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะวัดของหรืออะไรเงี้ย เปิดฝาท้ายได้เลย อันนี้เป็นของรุ่น XLT นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน สำหรับตัว XLT นะครับ อ่า ภายในเดิมๆทั้งหมดนะครับ ของคันนี้ก็คือเริ่มจากแผงข้างก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นหนังนะ ด้านบนก็เป็นหนังนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นซองพลาสติก มือเปิดดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ กระจกเป็นกระจกออโต้นะ ปรับกระจกพับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า มีระบบ central lock ให้นะครับ ชุดไฟหน้าของตัว Next Gen จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นไฟหน้าออโต้ ระบบสตาร์ทเป็น push start นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้เป็นอ่าหน้าจอ แปด นิ้ว นี่หน้าจอเรือนไมล์นะ หน้าจอ แปด นิ้วพวงมาลัย multifunction มีปุ่มครบนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้า สามารถอัปเกรดได้ ในส่วนของหน้าจอหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอวิทยุตัวนี้จะเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง เป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ในรุ่นของ Next Gen จะมีระบบ Ford Pass นะครับ Ford Pass ก็สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ แต่ต้องเป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ธรรมดาสตาร์ทไม่ได้นะครับ เอากระจกขึ้นลงได้นะครับ ผ่านมือถือ แล้วก็ดูบริการการใช้รถนะครับ หรือศูนย์บริการใกล้บ้านผ่านมือถือได้เลย แอร์ของรุ่น XLT จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แยกซ้ายขวานะ ก็สามารถฝั่งขวาร้อนก็ปรับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายร้อนก็ปรับฝั่งซ้ายได้เลย เป็นแอร์แยก หัวเกียร์บอกตำแหน่งชัดเจนนะครับสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดา มี wireless charge ให้นะรุ่นนี้ XLT มี wireless charge ให้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB สำหรับเสียบกล้องด้านหน้า นี่อยู่ตรงขากระจกนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัดแสงนะ ยังไม่จะเป็นกระจกตัดแสงนะครับ ยังไม่เหมือนกับตัวรุ่นอ่า Wildtrak นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปที่ผมจะรีวิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ